อาร์มแล้ว
โดนผมไหมวะพี่
ไม่รู้กูอาร์มแล้ว
เอออาร์มไปเลย
แชร์ด้วยแชร์ด้วย
คิวไม่มีปืน
แล้วเตียงเซตที่ไหนครับ
ปืนปืนอยู่ในกระเป๋า
ตัววิ่งไม่ได้ไปแล้ว
อาร์มแล้วอาร์มแล้ว
ไอผมยังเข้าไม่ได้เลยเฮียลอสเฉยเมื่อกี้
ตัวขาววิ่งเข้าหน้าบ้านใครอ่ะ
ใครอยู่ในบ้านวะ
พี่อาร์มอยู่แถวผมไหม
เอียงซ้ายนะให้ให้หญิงง่ายกว่า
ไปไป
บอสเล่นอยู่บ้านบอสเล่นอยู่บ้านครบด้วยบอสครบด้วยบอสครบด้วย
ใครยิงที่บ้าน
พี่
พี่ให้ยิงอะไรยิงรถใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดิ่งท้ายลำดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาท้ายลำดิ่งให้
ได้
ไปยิงจับ
ไอ้ตัวกูบักไอ้ตัวกูลอย
ลาเลทค่อยๆคุยกัน
ไอ้
บอสที่บ้านยิงได้ปะ
หน่อยได้ปะใครวะ
อะไรนะ
ตอบผมหน่อยดิพี่พี่เจ็ด
โอ้วิ่งมานี่แล้ว
ผมตัวบักว่ะ
ทำไมอ่ะมันวิ่งไม่ได้ใช่ปะ
ใช่
วางวางบุฟฟี่กล่องแล้วยกเลิก
เฮียผมเข้าไม่ได้ว่ะพี่อาร์ม
เฮียกระตุกจัด
เอียงซ้ายขวาอะไร
แปะแปะแล้ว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 
โดดหน้าบ้าน ที ดับเบิลยู ตัวนึงไหม
แตกแตกพี่อาร์มแตก
เข้าไปวางได้อีกไหมเข้าไปวางได้อีกไหม
ผมหมดแล้วผมของชุบหมดแล้ว
หมดแล้วเหมือนกันของชุบหมดแล้วเหมือนกัน
เรายิงเลยพี่เรายิงเลย
ใครใครอยู่ข้างผมโดดข้ามไว้ใครใส่หมวกน้ำตาล
ผมผมพี่พี่อยู่ไหนอะมาเข้าตีดิ
ตายแล้วมาดิ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายโดนระเบิดผม
เชิญไม่ได้ว่ะไม่มีนี่ไม่มีหัวตีไม่มี
เฮ้ย
เอา
กระตุกไอ้สัตว์เลยเหมือนเต้ยวันนั้นเลย
อาร์พีจีส่งไป
มีคนยิงอยู่ป่าหลัง
ในป่าในป่าในเดินล่าง
ใช่ใช่
หาอยู่หาอยู่
ตรงกี้น่าจะตรงกี้เดี๋ยวพี่วิ่งวิ่งไข่ให้ มีมี
มันแหลกอ่ะผมวิ่งไปหาของตรงจุดหนึ่งมันไม่มี
ไม่มีเหรอเนี่ยอยู่ห้าอยู่อยู่ตรงชื่อจ้าบเนี่ยตรงจุดหนึ่งเนี่ยเออ
หลังเขานู่นไม่ได้ตรงบ้านนะ
ไม่ใช่ตรงบ้านมันนะ จุดหนึ่งกับจุดสอง
จุดสองเนี่ยอยู่แถวแถวเสาไฟนะ
ถูกต้อง
โอเคโอเคผมกำลังมาจุดสองเดี๋ยวผมสร้างเตียงจุดสองเลยก็ได้
อืมอืมพยายามเลยหนึ่งจุดสองนะ
บนลบยิงได้ปะผมจะแปะมันยิงผมอยู่ตรงเอ็นอะ
แปะเลยแปะเลยมันไม่มันไม่ค่อยสนใจค่าค่าจังหวะแรกอ่ะ
มันยิงผมมาแล้วดิ
เอาหรอ
เหลืองมั้ง
จุดแล้วจุดแล้วหลังมาจุดแล้ว
เลยเลย
โอเคจุดเลย
ของเซตเตียงอยู่รถ
ไอ้มันเข้ามาแล้ว
วางระเบิดแล้ว
โอเคใครอยู่เนี่ย
ประมาณสามรูแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมซ่อมไปสองรูแล้วบัฟไวหนึ่งแล้วก็กำแพงสามหนึ่ง
วิ่งขับมาหน้าผม
ผมสร้างแม่งแค่บัฟไวไอ้เหี้ยผมจะไปเล่นมั่งเว้ย
เออมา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 เอาบัฟไวพอบัฟไวแล้วเอารถกันก็ได้ออม
ชิมันก็ตกอย่างพี่
เยอะแยะไป
ตายตายคนดำคนรู้ปะ
โอเคเออกูรักไก่มาระเบิดฝั่งป่านะ
ผมผมวิ่งเข้านะผมวิ่งเข้านะ
พี่ผมผมอยู่ฝั่งเอกำลังขึ้นไปใกล้ถึงละ
ตอนตอนนี้
พี่อาร์มพี่อาร์มหน้าพี่หน้าพี่ตัวนึงพี่อาร์มหน้าพี่ตัวนึงกำลังวิ่งลงไป
โอ้ย
เจ็บพี่อาร์มเจ็บ
ริมกำแพงนะแป๊
ตายตายตายดักตายพี่อาร์มหน้าพี่เจ็บ
ตายตายไอซานไอซาน
ริมแพงตายปะริมแพงตายปะ
ตายแล้วตายแล้ว
ตาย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 เต้ยตาย
โอ้โหเฮ้ยมีตัวมาอีกข้างกำแพงอะ
เพื่อโอ้โหอะไรไงวะ
กูลุกตายสินะ
ไปปะหน้านี้
ออมออมถ้าออมออกมาออมถือบ้องแล้วได้ไหมมันยิงเปิดบัฟไว้ได้เม็ดเดียวบัฟไว้ก็
ไปข้างหลังไปกันนี่
ไหนบ้องบ้องไหนเดี๋ยวเอา
ตายอุ้ยพี่โทษตายตายตายมาตายพี่โทษพี่กี้โทษ
บ้องบ้อง
เฮ้ยอะไรวะมันขาด
มันอยู่ตรงข้างหลังพี่กี้
ทำไมขาดนู่นขาดนี่
ทีแรกเราวิ่งเข้ามันไม่แหลกอะคนมาเยอะมันเริ่มแหลกอะ
ไม่ของมันตกพี่
ผมรุดอะผมรุดอะ
ได้ได้ได้
ดันมาดันมา
เยอะ
ผมดูเอ็นละ
อัพเคลียร์ป่ะที่กำลังวิ่งไป
เคลียร์เคลียร์เคลียร์วิ่งมา
เอ่อ
ตายตายตาย
ที่บ้านมีรัง ที เอ็น ที อยู่ไหมครับ
ซ้ายลุกในชั้นล่าง
อะไรนะพี่
รถที่บ้านอ่ะมีรถที่มี ที เอ็น ที อยู่ในนั้น
บอสพี่กำลังไปแปะ
เพื่อเหี้ย
ตาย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 
เฮ้ย
เฮ้ยมันนอนอยู่ซ้ายโล่งๆเลย
ตาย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 
แอมแตะลุกเลยเลยป่ะ
สมาร์ทดึงปืนผมเลยเต็มหลอด
แตะพื้นนะแตะพื้นพี่เอาให้แตก
เอาเหรอ
โอ้แก
ไอ้พี่ออกมามิ้งไถ
ให้มันร่วง
ข้างกำแพงข้างกำแพง
มีมีมี
มีพี่เดียพี่เดียเล่นไปเลยสไนอ่ะ
ที่
ตายตายตาย
ไฟฟ้าอยู่ไหน
พี่อามจะเอาเท่าไหร่
ใครถึงก่อนฝากรถออกให้หน่อย
แต่เราตัดอะเราตัดพุ่มอย่างเดียวว่าสร้างเตียง
นี่ขนาดมันไม่
เต้ยเดี๋ยว
พี่เดียพี่ไปเล่นสไนอยู่สี่
อะไรพี่อะไร
เดี๋ยวกูจะพยายามอ้อมไปฝั่งป่าฝั่งป่าดูเคลียร์อยู่นะเต้ยใช่ปะ
เคลียร์เคลียร์พี่เคลียร์เลยแหละผมกับไอ้เจ็ดตั้งตั้งนาน
ผมยิงได้สามสี่ตัว
คือเหมือนมันจะระแวงด้านหน้าอย่างเดียวเลย
เพราะด้านหน้ามันแตกเยอะไงเดี๋ยวไปฝั่งป่า
นมดำแตก
โอเคแจ๋ว
ไอ้หัวนมดำนี่โดนโดนผมไปสามตัวแล้วเนี่ย
นี่
จริงขนาดกูเล่นเลยแบบแหลกๆนะเนี่ย
ของเทพเจ้าแม่งไอ้เหี้ยคลองเซิร์ฟแล้ว
จริงพี่ผมเล่นไม่ได้เลยหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์
ตายสองตายสองตายสองลูกตายสองมันบุ๋มผม
สวย
ต้องต้องได้ชิดบ้านอ่ะพี่เจถึงจะไป
เออ
ถ้านอกหน้าบ้านไม่ก็
วิ่งเข้าไม่ต้องทำอะไรเลย
มันต้องข้าม sector ปะ
มันรอรถออก
พี่กำลังไปเติมฝั่งป่า
อะไรพี่หยิบระเบิดแปะให้ได้
จ้ะกำลังทำอยู่แต่ไม่รู้โอ้ยยัดเข้ารถดิเฮียมันจะเปิดกล่องเสียเวลาใช่ไหม
แตกในบ้านแตกหนึ่ง
ลูกตายลูกตายอีกลูกตายอีกพี่
เห็นอยู่
กูเจ็บ
มันกำลังมองว่าเอ้ยเหี้ยนี่ขนเปล่าวะที่พี่ออกมาหรือใบไม้
ไอ้เจส
เราสร้างเตตรงไหนกันอ่ะพี่
เนี่ยถึงแล้วมาฝั่งป่าใต้เนินเลยเนินยอดนี้เนินยอดเนินล่างบ้านมันเนินที่ปิดปิดปิดบ้านมัน
ผม ผมตายสองรอบแล้วพี่อาร์มยังไม่ถึงอ่ะ
โอ้โหกูวิ่งมาจากบ้านเจสกูไปรับเจส
คือมันดักมันดักหน้าบ้านเพียบเลยอ่ะ
ลบตายอีกลบตายอีก
ว้ายกูจะตายยิงกูที
พี่อาร์มมีอะไรทำไมใช่ไหมกระเป๋าหนึ่งใช่ไหม
เป่าเดียวมีเป่าเดียว
พี่พี่ไปอยู่ตรงรูปนี่ข้างข้างในบ้านนี่นี่นี่
ตายอีกตายอีกตายอีก
อยู่ใช่ไหม
เออฝั่งฝั่งไอ้ไอ้มาร์กอยู่เห็นไหมน่ะที่ที่ผมนอนเคยนอนอ่ะนั่นแหละผมว่า
พยายามดันมาเคลียร์หน่อยพยายามดันมาเคลียร์หน่อย
ผมดันมาแล้วผมมาตามหลังผมนี่
ท้ายท้ายครบหน่อยแต่บ้านท้ายผมเอา พี จี มายิง
ไอ้มึงเห็นกูเนี่ยเฮ้ย
หรือหรือว่าหรือว่าไม่ผมให้ผมได้ไหม
ไม่รู้จักไอ้เหี้ยตบกูยังรู้ เฮ้ยมาเชเต้ตรงล่างเนินใครอ่ะ
ไปแล้วครับไปแล้ว
กูแข่งได้ไงวะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่มีแต่เพื่อน
พี่วางไม่ครบเลยป่าเลยไม่ได้แตก
กดกระเป๋าเลย
เจ็บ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 
หน้าบ้านมีตัวมาเชเต้ใครวะ
เคลียร์จุดแล้วจุดแล้ว
ผมผม
มีแต่พวกเราอะพี่หน้าบ้านมันอะ
เอ้ยพี่นัดระวัง อาร์ พี จี นะผมยิงลุกนะนะ
ใครรู้พอแล้ว
โอ้โห
แต่พี่ลูกแตกลูกแตกเข้ามา
เจอหน่วยซิลกู
พึ่งนะ
นิ่งไว้นิ่งไว้
อุ้ย อุ้ยนิ่งไม่ไหวว่ะกูเจ็บ
แปะแปะแปะครบแปะครบพี่แปะครบ
ไอ้ทายวิ่งมาเอา อาร์ พี จี หน่อยดิ
นะ
วิ่งมายัง
ออมอยู่ไหน
วิ่งไปเองดีกว่า
โอเคงั้นเอา
จะเตียงตรงนั้นนะ
เราทายไม่ไปเรียนเหรอ
ไอ้เหี้ยผมโดดเข้ามาในในบั๊กมันไหวสัตว์เอ้ย เสียประโยชน์เลยกู
ฟังอะไรวะ โคตรหลาย
ทิศเหนือโล่ง
แย่งเลยละกันในสัตว์
ทิศเหนือโล่ง
อ่าของระเบิดยังมีอยู่ไหม
เนี่ยเจอ อาร์ พี จี แล้ว
แตก แตกแล้วมึงไม่ต้องขึ้น
เดี๋ยวออมยิงให้ก็ได้ทายทายไปถ่ายเลย
ดันต่อดันต่อดันต่อ
รูปนั้นแตกปั๊บจบเลยมันนะ
เติมเติมทิ้งให้นะ
เห็นเพียบเลย
มันมันเหนื่อยไงมันวิ่งลงไม่ได้เว้ยมันเคาะมา
เนี่ยออมตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาระเบิดให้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 
เอ็ดนั่งให้มันโหลกกันมาเจ๊
ไปไป
มุมขวา
พี่นัทขวา
มุมขวาอุ้ยเหี้ย
เจ็บเจ็บเจ็บขวาเจ็บมาก
แป๊บนึงนะแป๊บนึงพี่กลับมาเอากระสุนกับปืน
ข้างนอกหมายว่าใช่เพื่อนปะ
ท้ายท้ายหน้าหน้าเองอะในประตูอะ
แตกไปแล้วพี่แตกแล้ว
ส้มส้มอะ
แตกแล้วแตก
มัดมัดมัดถอยถอยถอย
ไม่ได้ไหม
เรียนทีหมดแล้ว
โอ้โห
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปเติมครับ
เดี๋ยวไปช่วยพี่อาร์มขนดีกว่า
ตายตายตายไอ้เหี้ยนอนไอ้เหี้ย
วิ่งกลับไปช่วยขน
เพิ่มด้วยก็ดีนะพี่
มามาเดี๋ยวจะรอนะรอกระโดดนะ
เออ
มามา
ถ้าวันนี้ไม่แตกพรุ่งนี้ย้ำต่อแต่คิดว่าวันนี้น่าจะไม่รอด
อุ้ยเจ็ดมันยิงผมว่ะ
เวลามีเยอะอยู่เวลามีเยอะอยู่
ไม่วางว่ะเจ็ด
ก็มีเหลือไหม
เพื่อไอ้เหี้ยมาว่ะ ทันว่ะเจ็ดมายังไงวะ
อ๋อวันนี้กระเป๋าอะไรกระเป๋าระเบิดปะ
มันถ่ายไหมมันถ่ายไหมไม่ถ่าย
ไม่ใช่ไม่ใช่ของขายสมาร์ทผมผม
น่าจะรอเพื่อนกันปะ
มันชิดกำแพง
ทำไมไม่
มันเปิดประตูมาแล้ว แต่เขียวสีดำมีตัว
ไอ้ไอ้ท้ายท้ายคุมตรงนั้นไว้ท้ายใส่ตรงนั้นได้ไหมอยู่
อ้าวพี่เต้ยไม่ได้วางเหรอ
วางไม่ทันมันโอ้โหตั้งหกลูก
พี่อาร์ม มาหมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่กำลังกำลังขับไป
ไม่ใช่เข้าง่ายๆเมื่อกี้ วางได้สองลูกก็บุญแล้วเมื่อกี้
ไอ้รถคันนี้ชนนั่นใช่ปะ
วางได้สองลูกก็สุดยอดแล้ว
กระเป๋าอะไรอ่ะพี่
มันเอาล็อกมาใส่
เออเดี๋ยวพี่จะระเบิดตรงนั้นแหละเข้าไปอีก
ผมมี ที เอ็น ที ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
พี่พี่อาร์มรถน้ำมันเหลือจอยลอยจัดเลยวะ
ใครอะพี่พี่เนี่ย
ได้อยู่มั้งออม
ต้นไม้
ได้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 เดี๋ยวผมเปิดขี่เลยขี่เลยเดี๋ยวผมเปิดให้
โอเค
ไปพี่
จุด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 แล้วจุดแล้วจุดแล้ว
ไปเลย
เป็นโอเค
เสีย
แตกปะแตกปะ
เฮ้ยออมอะไรวะเนี่ย
จะตายพี่ขี่รถอะไรอ่ะพี่พีอาร์มาศพพี่มาเก็บได้นะมันตายแล้วตายแล้ว
พี่
อุ้ย ไอ้ชิบอยู่ไหนอยู่วะ
อาร์พีจีอยู่ข้างล่างเลยพี่ นี่พี่
ตรงรถตรงรถมีศพทีนทีนะตรงรถส้มอ่ะรถส้มข้างใน
พี่หมอจัดเลยพี่เดี๋ยวผมเข้าไปดันให้พี่หมอยิงเลย อาร์ พี จี เปิดลุงไหนเปิดเลยพี่
เหี้ยแม่งยิงอย่างนั้นเลยนี่
นวดให้หน่อยนวดหน่อยผมแปะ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 นวดหน่อยนวดหน่อย
เลย นวดอยู่นวดอยู่
พอปอะไร
พี่หมอยิงเปิดรูปบนเลยก็ได้นะไอ้รูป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 บนไปอีกก็ได้เอ้ยรูปบนไม่ต้องแล้วพี่หมอรูปรูปล่างพี่หมอ
กลาง รูปกลางรูปกลาง
หลายใจนะเราอ่ะ
หลายใจอ่ะ
แปะอยู่
ตายแล้วตายแล้วแล้วข้างนอกไปข้างนอก
เฮ้ยกล่องไม่เห็นหรอ
เอาไม่แตกเหรอ
จริงๆมา
แตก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 
พุ่มวะ
ไอ้เจ็ดแม่งกล่องไม่สแปมว่ะ
ถึงเขาบินแล้ว
สปอนพี่สปอนพี่
เดี๋ยวผมเปิดไอ้ตาลีบันให้แม่งฟังดีกว่าไอ้สัส
เฮ้ยเปิดเปิดเปิดแผ่นแผ่นหน้าอีกแผ่นได้ปะ
ฟังไหนพี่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 เดียวพี่เดียว
ฝั่งฝั่งใต้ฝั่งใต้ตรง
อีกแผ่นหนึ่งใช่ปะ
ที่ว่าเครื่องบินตกเลยเนี่ยเนี่ยมุมที่พี่ยิงหน้า
ใครยิงวะ
หน้าออมเลยอะที่พี่ยิงเมื่อกี้
โดนพี่เดีย
นัดยิงนวดเลย
ตายบ้านไปรับข้างบนลุก
มันเอาเราบาเลตยิงแบบคอจะนี่เหรอวะ
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
ว่าไงมันมองอยู่แล้ว
ไอ้ แอล อี ไม่มีกระสุนใส่ในกล่องอ่ะ
เยอะจัดเลย
ระเบิดต่อได้ไหมระเบิดต่อได้ไหม
ตายมันตายมันตายมันตาย
มันนอนมันนอนอยู่ในตรงนั้นนะตรงที่ใครตายอ่ะมันนอนอยู่มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
สามผมไม่เห็นว่ะ
ระวังระวังใครวิ่งไปอ่ะ
ตายตายใจเย็นตาย
พี่แซดแซดแซด
จุดสามผมหากล่องไม่เจอ
ทีทีตกตรงกำแพงชั้นสองนะพี่กี้
ชั้นสาม
ผมอ่ะ
มีใครอยู่ในบ้านไหม
จากไหนอ่ะตายตาย
ยังไม่มี
เลทเสร็จนี่หลังรูโบเลยนะ
มันจะมีตัวอยู่แถวเนี้ยแถวกล่องเนี้ย
มาเชเต้โดดออกมาเจ็ด
ขวาจุดส้มใครวะยืนชิดกำแพง
ตรงหินที่เราชอบ
คนดำขึ้นอีกนะ
เนี่ยอีกอะ
บนลุกบนลุกบนสุดบน
เหี้ยวะ
เจ็ดมันไถเข้าป่าว่ะเจ็ด
อยู่บนรถมันตายตายที่ผ่านสุด
เอามันไถไปหน้าบ้านมันไถไปหน้าบ้านมันไถไปหน้าบ้าน
หน้าบ้านมีหน้าบ้านมี
มันไถมันไถไปหน้าบ้านเนินหน้าบ้าน
อ่ายิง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 คาบินมันตรงทางหน้าต่างเลย
เออยิงคาบินให้แตกเลยได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ยิงชั้นชั้นไหนก็ได้
เฮ้ยทายทายยิงชอบเลย
ได้เลยอ่ะ
ยิงไม้หน่อยดิ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ตอนในในรถคันนั้นก็มีนะรถคันแดงนั่นนะปืนเป็นลังเลย
ไอ้กระตุก
ทีนทีมีปะไปวางดีกว่า
ฝั่งขวามันขึ้นบ่อยจัดเลย
เจ็ดอยู่ไหนวะ
ว่าว่า
ไอ้ขวาในใช่ไหม
คุณมายังคุณมายังมามาให้หน่อย
มามามา
เดี๋ยวผมไปหลอยแปะ
ไปเข้าห้องน้ำ
อาพีจีเหลือปะล่ะพีจีระเบิดได้มั้ง
เออพี่เมื่อกี้ยิงอาร์พีจีหมดแล้วพี่
เพื่อใครยิงผมวะ
สองคน
ไอ้เหี้ยมันคนยิงผมเฉยเอ้ยเหี้ย
ยิงยิงจากไหน
ยิงข้างกำแพง
เข้ามาไหน
ไปเข้ามาไง
มีเทนไม้ด้วย
แตกบาเลต
เจ็บผมโดนยิงขา
ไอ้ตรงรถ
จับจับจับผมมีทีนทีจับไปแปะจับไปแปะจับจับ
ขวาโดนลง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 ทีเดียว
ไปไหน
ชั้นไหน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 
เฮ้ยวิ่งมา
ตายตายตาย
แหลกจัด
หลังเข้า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  W W หน้าบ้านมัน
ตาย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 เมล
สวยสวยสวย
เดีย
กล่องกล่องเดียวนะ
ไอ้เหี้ยแม่งอัดมึงมึงหนีเสียหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
จุดจุดใครวางไว้ริม
ตายคนน้ำด
ออกข้างบ้านมาแล้วนะ ระวัง
ตรงหน้าจับ
ผมวางเองผมวางเองมันไม่มีอะไร
จับ หน้าบ้าน
ตกไอ้เหี้ย
เหี้ยกูไม่เอาละกูวิ่งไปหาปืนดีกว่า
แตกแตกแตกไม้แตก
ำมาแล้วมาแล้วไม้แตกแล้วไอ้เหี้ยศพกูอยู่
เฮ้ยผมโดนไอ้เชี่ยแม่งนอนเลยยิงไอ้สัส
ขอดูที่มันได้ไหมไอ้มือสไนนี่แบบรักเลยเลยมันแปลกๆหลายรอบ
พี่ไม่งั้นมันจะไม่กด
อ๋ออะไรเดี๋ยวมันก็อ้าง
ทิ้งไปเลยพี่
งัดไปงัดไปงัดไปพี่งัดไปงัดไป
เจอสมาหน้าบ้านอ่ะผมใช้แม็กกี้
ไอ้เหี้ยแบบมันมันรู้แล้วพีออกมายิงผมเลยเวน
เหี้ยคนหายไปเลยเสียจัด
ความลับทางราชการครับ
ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยมารับเลยอะไรก็มีนี่
รับเกียร์รับรับก็ไม่ต้องเป็นเกียร์นะจ๊ะ
วายรับเลยนะ
ไอ้ขวามาถอยก่อนดีกว่ามันมาเอาผมมันมาเอาผม
เนี่ย
เหลือศูนย์ออม
เกียร์มอน
โอ้ตายแล้ว
อ๋อมันนอนอยู่
มีปืนไหม
ไอ้เหี้ยไม่มีกระสุน
กล่องผมแม่งปีกเกียร์เต็มเลยแต่มันอยู่ไกลนะ
จันเดียจันเดีย
กำแพงไม้แตกยัง
ไม่ต้องขอมันหรอกเต้ยมันยิงพี่ไม่ได้เลย
กำแพงไม้แตกยัง
มันมันจะแรปยิงพวกผมแบบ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 หูหลับตับไหมเลยเข้าบ้านไม่ได้เลยข้างหลังอ่ะ
มันซ่อมกำแพงแล้ว
ไม่อยากดูเฉยๆไม่ใช่อะไรหรอก
เดี๋ยว อาร์ พี จี ไปยิงนะ อาร์ พี จี ไหน
อยู่ในรถอยู่ในกระเป๋าลายทหารสีขาวอ่ะ
ตอนแรกไม่เป็นพอหลังๆมาไอ้เหี้ยแบบวิ่งไม่ได้เลยกับไอ้เจ็ด
เหี้ยมันซ่อมบ้านแล้ว
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผม
จันเดีย
ลุกลุกบน
เอ้าไอ้เหี้ยกระโดดโดนตัวหนาตาย ดูดิ
พยายามระวังขวาตัวนึงนะสมมติมันจะนอนอยู่ขวาพี่เข้าไปขวาเข้าไป
มีแต่ไอ้นี่อ่ะอ๋อไม่มีกระเป๋า
ที่นี่บนรถบนรถบนรถ
ออมถ้ามี อาร์ พี จี ลูกเดียวอ่ะไม่มี
มันมีมันมีดิผมใส่ไปหมดแล้วในรถอ่ะ
จับจับจะเปิดฝั่งไหนเดี๋ยวพี่โค้งให้
แตกแตกแตกกำแพงแตก
ตาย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 
ไม้
แล้วใช่ไหมครับกำแพง
ไม้แตกไม้แตก
โอ้ย
เออซ้ายในซ้ายมีซ้ายในอีกชั้นสองอ่ะ
มีอีกกับพี่งั้นเดี๋ยวเอาไปมันมันเวลอะไรอ่ะไอ้อันนั้น
เวลหนึ่งเวลหนึ่งเวลหนึ่ง
โอเคผม
แตกแล้วแตกแล้วไอ้ไอ้ตรงที่จับเลย
ไป แตกแล้วใช่ไหมสรุปผมจะได้ไม่เอาไป อาร์ พี จี
เออมีชั้นสองเลยพี่เออหลายทางเลยมันเข้าทางเดียวไม่ได้
แตกแตกไอ้ดักแตกบน
เปิดหลายทางเลย
เดี๋ยวจะมี
ตายตายตายดักตายดักตาย
มีตัวดันออกมา มีตัวดันออกมาหน้าบ้านมีตัวดันออกมาหน้าบ้าน
มันมาทุบเตียงนะ
กระสุนผมไม่มีหรอเนี่ยนะ
ไอหัวดำๆไม่ขึ้นเลยว่ะ
มันจะมาทุบเตียงมันตายไปยังอ่ะ
ยังมันไม่ตาย
ตายตายตายสีดาตาย
โอเคพี่
เนี่ยไอตัวนี้ตัวไถตัวตัวไถใช่ตัวนี้ตัวไถตัวเดียวมีตัวเดียว
ปืนหมดเหรอพี่ต้องขับรถไปที่บ้านนะ
ได้
ปืนเกลี้ยงแล้ว
เอาปืนมาเติมมานะปืนเติมมานะ
จุดส้มจุดส้มที่บ้านเป็นใครอุ้ยไม่น่าถาม
เฮ้ยตายจริงวะ
เหี้ยรถแตกผมไม่ได้ปิดประตูตรงรถตรงเตียงถนนถนนน่ะหน้าบ้านอ่ะ
แตกแตกไม่เป็นไรแตก
ถอยลงมาหน่อยถอยลงมาหน่อยพี่
เกือบหลับเกือบหลับเลย
แล้วตัวแม่งตามบึก
ผมยิงมันตายแล้วมันก็มันจังหวะมันต่อยผมก็ยิงมันตายพร้อมกันเลยเมื่อกี้ไอสัตว์ก็อย่างจี้เลย
เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนเสียง ซี โฟร์ ติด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 คือคือแป๊กระเบิดป่ะ
ใช่ผมไปผมไป
น่าจะแตกนะ
โอเคพี่
แตกแตกพี่
ตอนนั้นซีโฟหมดที่รถเราอ่ะพี่
โอเคเหลือแต่ ที เอ็น ที ป่ะ
เฮ้ยขวาสมาร์ทซ้ายซ้าย
ที่รถก็หมดพี่หมดหมดเลยอ่ะระเบิด
มาหมด
บนหัวบนหัวบนหัว
เดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้เอ้ยผมเข้านะเออไปไปไปเข้าไปในรูมีตัวนึงตาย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 เฮ้ยแต่มันมันแบกกระเป๋าซีโฟเราอยู่
อันนี้คือมาระเบิดของ
ใครระเบิดข้างบน
อันนี้มันมันระเบิดของเหรอหรือว่าอะไรวะ
มัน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 
ใครอยู่ตรงแล้ว
ไม่โคตรลาบเลยเฮียเนี่ย
มันโดนใบนะเพราะ
เทคคงไม่ได้เทคคงไม่ได้
ห้ามระเบิดของ
มันมันกำลังจะวิ่ง
เฮ้ยมันกระโดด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 ลง
ได้ได้ได้
ได้ได้ล็อกกัน
สีดานะสีดาสีดามีสีดาไอ้ซ้าย
มันมันเทคของแล้ว
มันยังไม่เทค
วางในท้าย
ไอ้เหี้ย
โทษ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 ข้างหลังหลังหลังตายตายตาย
ตัวพี่ผมกำลังจะระเบิดอีกรอบ
โอ้โหโคตรลื่น
ลื่น
ลื่นที่ไหนวะ
ทีมาเพิ่มได้ปะทีทีหมดยัง
เหมือนจะหมดแล้วนะเหลือ ซี โฟ สิบลูกวะ
ตายเฮียแม่งล็อกไอ้สัส
เหมือนจะเหลือ ซี โฟ สิบลูกปะวะ
เจ็บ
เหี้ยกูไปฟาร์ม ที เอ็น ที เพิ่มดีทันป่ะ
ตายตาย
อุ้ยอุ้ยเอาดีพี่เดียพี่เดียเวอร์เหี้ยกูค้างเลย
เมื่อกี้ตรงเนี้ยเป็นบันไดขึ้นชั้นสองระเบิดได้นะ
ตันให้ผมหน่อยได้ปะผมจะไปแปะ
ใครกดใครกดใครกดเอฟเฟกต์
ใช่ปะ
ใครกดเอฟเฟกต์มาวะ
อ๋อพี่ โอ้โหชิวเลยเนี่ยเข้ามาในบ้านแบบชิวเลยมันเล่นบอลลูปกันอย่างเดียวอ่ะ
ไอ้นี่ไอ้ ที เอ็น ที
เฮ้ยมันระเบิดมันระเบิดพี่มันกดใครวาง ที ทีเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมันมันระเบิดของ
มันเหรอ
มันระเบิดของใช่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 
ไอ้เหี้ยอย่างจี้เลย
เอาตรงไหน
ไอ้ไอ้ขอหมอลำหน่อยเน่
มันอยู่ขึ้นรถมันขึ้นรถ
พื้นเลยวางพื้นให้แตกหมดเลย
ไอ้ไอ้ขอหมอลำหน่อยเน่
อ้าว
เฮ้ยใครยิงโอ้โหพี่พี่ในตัวผมน่าจะ
ผมจุดนะจุดนะออกนะจุดธงออกนะออกนะจุดนะจุดนะออกนะ ออกนะ
จุดเลยจ้า
จุดด้วย
ที่รอน้ำแม่งโคตรเยอะเลย
เช็คธงด้วยนะเช็คธงด้วยนะ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยตรงนั้น
ไปหมดที่
ไอ้เหี้ยโดนโดนทีทีแน่เลยเนี่ยตีโฟระเบิดทุกประตู
ไม่ต้องให้หัวหัวตีเช็ค
ใช่ใช่เขาโอนหัวตี้มาให้ผมพี่ผมเทปไปแล้ว
พี่เหลือ
พี่มีตัวเต้ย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 มันกำลังวิ่งเข้าไป
สองชุดนะในรถนะที
ไม่ถึงอะไรที่เราเผื่อมันมากด
ขวาขวาเต้ย
เฮ้ยมันจะเข้ารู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 แล้ว
พี่ขึ้นมาชั้นสองได้พี่ขึ้นมา
เข้ารูแล้ววัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นที่อยู่
เฮ้ย
เข้ารูมาแล้ว
ประตูแล้วพี่
ดูปุ๋ย
เฮ้ยมันมีตัวโดดเข้าไปตัวนึงฮะ
ไอ้ของขายอยู่ไหนวะ
วัยรุ่นที่อยู่ตรงมันเข้ารูไปแล้ว
ขายเล่นดีกว่า
เอารถครับ
พี่ขึ้นมา
รถ
พี่ขึ้นมาชั้นบนได้
อยู่อันนี้มั้ง
กระเป๋าเทียนเทียไปหมดแล้วใช่ไหม
เต้ยเต้ยปีนปีนลังตรงใกล้ๆ
มันอยู่นี่มันอยู่มันอยู่ข้างล่างรู้ไหม
กระเป๋าซีโฟอ่ะเดี๋ยวสองใบมั้ง
โอเค
กระเป๋ากลับไป
โอ้ตายเกลี้ยง
มันจะหมดแล้วล่ะหมดแล้ว
มันนอนมันนอนอยู่ในนั้นน่ะมันนอนอยู่รูแตกไอ้แถวธงน่ะ
ไม่หมดไปเลยไปเลยไปนะ
ไปเลยไปเลยไปได้
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่
ผมยึดได้แล้วพี่
เฮ้ยมีเตียงทุบเตียง
เดี๋ยวเตียงอีก
ออกออกออกตรงธงออกตรงธงออก
ปีนได้ปีนได้ผมปีน
ตรงธงออกตรงธงออก
ปีนมาปีนมา
เตียงแตกเตียงแตก
ปีนปีนขึ้นมาปีนตู้ขึ้นมานะปีนตู้ได้
ไอ้เหี้ยแม่งเลยแม่งอยู่ตรงเตียงพี่เดียมันมาแล้ว
เตียงไหน
พี่เดียพี่เดียผมจะสองพี่สองพี่มันเจ็บแล้ว
เตียงแตกนะเตียงแตกอีกหนึ่งนะเตียงแตก
โอเคพี่โอเค
มันปีนตู้ได้นะปีนตู้ขึ้นชั้นสองได้นะ
มันแปะแล้วนะ
เข้าไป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 
ออกแล้วแปะแล้ว
งานแล้วเหรอ
ไอ้ที่เราเล่นวันนี้แบบมันไม่ได้ออกเลย
อืมวันนี้คือกดกดยับจัดอะแบบ
พี่แต่ครั้งหน้าอย่าไปหาอย่าอย่าอย่าไปหาเล่นเลดบ้านแหลกแบบนี้นะ
หายแล้วหายแล้ว
โอเคไปได้ทุก
แล้วก็
อย่าอย่าอย่ากูต้องรอดไอ้เหี้ย
ไอ้ยิงวะ
ทำฉันเลยคอยหมดนะบอกให้คอยหมดนะยิงเล่นอ่ะ
กูเกิดไกลไม่ออกกูเกิดไกลอย่ายุ่งกู
กำลังกำลังจะหันปืนไปหาพี่อาร์มเลย
กูว่าเลย
เก็บปืนใส่รถหน่อยดีวะ